สวัสดีค่ะผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูปามอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเด็กๆในวิชาภาษาไทยค่ะ เด็กๆคะจำได้ไหมคะ คุณครูสอนอ่าสสระไปสามตัวแล้วอ่าตัวอะไรกันบ้างคะ สระอา สระอู และสระอีใช่ไหมคะ เรามาทบทวนกันก่อนดีกว่านะคะอ่าสระตัวแรกค่ะ สระอา หน้าตาอยู่อย่างนี้ค่ะ เยื่อตาอยู่อย่างนี้นะคะ ออกเสียงอา ออกเสียงพร้อมกันค่ะอา สระอา ออกเสียงอา ใช่ค่ะ สระต่อไปคือสระอู สระอูจะอยู่ล่างพยัญชนะนะคะ ออกเสียงอู อู อู เด็กๆออกเสียงพร้อมคุณครูนะคะ อู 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 เก่งมากค่ะ และเมื่อวันอังคาร ตัวอะไรคะ สระอี ใช่ค่ะ สระอี สระอีจะอยู่บนพยัญชนะนะคะ เหมือนหมวกนะคะ อยู่บนหัวพยัญชนะออกเสียงอี อี อี อ่า เด็กๆทบทวนนะคะ R U E สามพยสามพยัญอ่าสามสระแล้วนะคะที่ครูสอนไป วันนี้ครูจะมาขึ้นสระอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นสระวิเศษเหมือนกัน เป็น เหมือนลักษณะเหมือนคล้ายกับกิ่งไม้ประหลาดเลยค่ะ อ่า หน้าตาอยู่แบบนี้ค่ะ นี่คือไม้หน้าหรือสระเอ สระเอ ออกเสียงเอ เอ เอ เด็กๆออกเสียงพร้อมครูนะคะ นี่ค่ะ สระเอ ออกเสียงเอ เอ เอ อ่า แต่เมื่อเราเอาพยัญชนะ มาใส่สระเอ อ่า เด็กๆดูค่ะ เอาจอจาน จอจานอ่านว่าจอ ใส่สระเอ อ่านว่าเจ จอเอเจ เจ พูดพร้อมกันค่ะ เจ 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 อ่า ต่อไปเมื่อตอเต่าบ้างค่ะครูหยิบตอเต่าขึ้นมา อ่า เด็กๆเห็นไหมคะ ตอเต่าอ่านว่าตอ ตอเต่าอ่านว่าตอ เมื่อตอมาใส่สระเอ จึงรวมกันเป็นตอเอ เต ตอเอ เต เด็กๆออกเสียงพร้อมคุณครูค่ะ เต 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 เก่งมากค่ะ อ่า เราเอานอหนูมาใส่บ้างค่ะ นอหนูอ่านว่านอ นอหนูอ่านว่านอ เมื่อนอหนูมาใส่สระเอ ออกเสียงค่ะเด็กๆ เน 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 อ่า เด็กๆเห็นไหมคะ เมื่อพยัญชนะมาใส่สระเอ จะออกเสียงเอ อ่า เด็กๆคะทีนี้ครูมีการบ้านให้เด็กๆทำค่ะ หยิบหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ เล่มนี้ขึ้นมาค่ะ อ่า หยิบขึ้นมายังคะ เปิดไปสระเอเลยค่ะ หน้าที่แปด นี่หน้านี้ค่ะ เห็นไหมคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ และก็หัดอ่านด้วยนะคะ อ่า คำแรกเก กอไก่สระเอ อ่านว่าเก เข เจ เซ เฉ เล เร เย ผู้ปกครองคะช่วยสะกดคำให้เด็กๆนิดนึงนะคะ เพื่อฝึกให้เขาหัดอ่านหัดจำนะคะ แล้วก็เด็กๆระบายสีด้วยนะคะ เมื่อเขียนตามรอยประแล้วระบายสีทำเสร็จแล้วส่งมาในกลุ่มไลน์ของเรานะคะ คุณครูรอตรวจงานของเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันจันทร์คลิปภาษาไทย วันจันทร์หน้าคุณครูจะเอาสระอะไรมาให้เด็กๆ เด็กๆรอชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ